นาคีใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเธอ ขับไล่ปีศาจร้ายกลับไปยังขุมนรก แสงสว่างเริ่มส่องเข้ามาอีกครั้ง
ประตูมิติถูกปิดลง ความสงบกลับคืนมาสู่คำชะโนดอีกครั้ง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ไขได้
ทีมงานที่เหลือรอดชีวิต ต่างหวาดกลัว พวกเขาไม่กล้าที่จะกลับมาที่คำชะโนดอีกต่อไป และเรื่องราวนี้จะตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดชีวิต ชาวบ้านทำพิธีเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และปลอบประโลมวิญญาณที่ถูกรบกวน พวกเขาหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก หัวหน้าทีมงานสำนึกผิด เขาคุกเข่ากราบขอโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสัญญาว่าจะไม่ลบหลู่สถานที่แห่งนี้อีกต่อไป
คำชะโนดกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความลี้ลับและความศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ตลอดไป ที่แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ควรเคารพและไม่ควรลบหลู่
เรื่องเล่าผีจ้างหนังที่คำชะโนดยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไป เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนเคารพสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่คำชะโนดด้วยความเคารพ พวกเขามาเพื่อขอพรและสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้
จงจำไว้ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง จงเคารพทุกสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เสียงกระซิบแววมาตามลม อย่าลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น และจงจำไว้ตลอดไป เสียงนั้นจะตามหลอกหลอนทุกคนที่เคยลบหลู่คำชะโนด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ซึ่งความเชื่อและความลี้ลับมาบรรจบกัน ที่แห่งนี้จะยังคงเป็นตำนานต่อไปชั่วกาลนาน ใครจะกล้าท้าทาย
ปริศนาแห่งจักรวาลยังคงรอการไข การเดินทางของมนุษยชาติเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น พวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน